สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาพบกันในคำหนุนใจและอธิษฐาน พี่น้องเคยไหมครับหลายครั้งเราแสวงหาคำตอบโดยการที่เราเริ่มต้นที่คำถาม อย่างเช่นว่า ทำไม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับฉัน แล้วพระองค์เจ้าข้า ลูกจะทำยังไงดี หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราถาม ตัวของเราเองที่เราถามพระเจ้า ที่เราถามว่าเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ทำไมเกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่ ดียิ่งกว่านั้น ก่อนที่เราจะถามมีคำถามอย่างเช่นบางคนตื่นเช้าขึ้นมานะครับมีคำถามมากมาย แต่ว่า สิ่งที่ ดีกว่านั้นก็คือว่าเราเริ่มต้นโดยการที่ หาคำตอบ และคิดถึงคำตอบก่อนจะดีไหม อย่างเช่น พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับคำตอบที่พระองค์ทรงมีให้ลูกแล้ว พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับคำตอบที่ดี ที่พระองค์รู้ล่วงหน้า แม้ว่าก่อนที่ลิ้นของลูกจะพูด พระองค์ทรงทราบหมดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่พระองค์จะตอบลูก ไม่รู้วันไหนแต่ลูกเชื่อแน่ว่า พระองค์จะตอบในเร็ววัน จะดีกว่าไหมครับถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้ว เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบมากกว่ามีคำถาม อย่างเช่นพระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่ สิบหกข้อที่หนึ่ง แผนงานดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบจากลิ้นมาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาให้เราขอบคุณพระเจ้าก่อนดีไหมครับ วันนี้ เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบที่พระเจ้าจะให้เรา ใครที่แสวงหา คำตอบจากพระเจ้า โดยเริ่มต้นจากคำถาม แต่ให้เราที่จะเริ่มต้นจาก คำตอบ ก่อนที่เราจะแสวงหาก่อนที่เราจะถามพระเจ้า ก่อนที่เราจะถามคำถามว่าสิ่งเหล่านั้นทำไมเกิดขึ้นสิ่งนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระอาเมน ขอบคุณพระองค์สำหรับคำตอบ ที่ลูกมีคำถามมากมายเมื่อตื่นขึ้นมา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะตอบตามคำที่ลูกอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจะตอบพี่น้อง ก่อนที่ลิ้นของเราจะถาม ก่อนที่ลิ้นของเราจะพูด ก่อนที่ลิ้นของเราจะ อธิษฐาน พระองค์ทรงทราบ และพระองค์จะทรงจะตอบ ทุกคำทุกถ้อยคำของพี่น้อง เราจึงขอบคุณพระองค์สำหรับคำตอบ ที่พระองค์จะให้เรา และเราเชื่อว่าคำตอบนั้นจะดีอย่างแน่นอน เราอธิษฐาน เพื่อพี่น้อง และเพื่อเราทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คำหนุนใจและอธิษฐาน จาก FEBC Christian Media ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและให้พี่น้องได้รับคำตอบ จากก่อนที่เราทั้งหลายจะถาม ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ